สวยมากเลยที่รายการบิ๊กแอดพาไปชมครับมาที่เลยครับ ชื่อวัดอะไรนะอาจารย์
วัดกลางบางซื่อครับ
วัดกลางบางซื่อนนทบุรีครับ
ครับ
นอกจากมาชิมผลไม้ สวนดังแล้วเราก็แวะมานี่เลยครับไหว้พระทำบุญ วัดกลางบางซื่อ
ครับ
มีมาตั้งแต่ประมาณเมื่อไหร่อาจารย์
ถามคนเก่าคนแก่ครับ
อ๋อ
ต้องถามรุ่นตายายอะครับ
ตกเป็น100 ปีหรือว่าไงอาจารย์
ใช่
โอเค
ครับ
นี่เราจะไปที่
อันนี้หลวงพ่อโตครับ
หลวงพ่อโต
ครับ
เป็นปูนปั้นนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
นี่ไงหลวงพ่อโต เป็นปูนปั้นปาง สะดุ้งมาร
ท่านไม่ชอบมีหลังคาคลุม
อ๋อ
ทำทีไรฟ้าผ่าทุกที
โหแล้ว นี่น่าจะมีพศไหมอาจารย์ ใช่ไหม มาต้องบูชาหลวงพ่อพระกาฬใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละ
ครับก็ว่านะโมสามจบอะครับ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรัโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีปามะสะสวาโหมพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม ครับ
ต้อง3 ครั้ง
ครับ
เห็นเขียนว่า3 ครั้ง5 ครั้ง9 ครั้งก็ได้
ครับ ได้ครับ
หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่ครับครับ
นะครับ เอากลับไปท่องที่บ้านก็ได้
ได้ครับ
ถ้าจะเป็น คาถาบูชาหลวงปู่หลวงพ่อพระกาฬ
หลวงพ่อประกาศ
นะครับ
ครับ
แล้วก็อธิษฐานตามความปรารถนา
ตามปรารถนาครับ
นะครับ ที่อาจารย์เคยทราบมาว่าเวลาเขามาบน
ตัวมันก็จะทุกเรื่องอะครับ
ครับ
ครับแต่ส่วนมาก หลวงพ่อประกาศนี่ท่านจะชอบข้าวเหนียวมูนกับกล้วยหอมครับ
นะ ข้าวเหนียวมูนกับกล้วยหอม
ครับ
อ๋อ ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับอาจารย์
อันนี้ต้องถามคนแก่ๆ
โบราณ
โบราณนะครับ
นะ
ครับ
แต่ผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนะถ้า
ครับ
มาบนบานศาลกล่าวท่านต้องถวายข้าวเหนียวมูน
ครับ
แล้วก็กล้วยหอม
กล้วยหอม ครับ
นะ
ครับ
ไม่มีทุเรียนนะอาจารย์
ก็แล้วแต่เราอ่ะเพราะส่วนมากก็ถ้าขึ้นชื่อก็ สองอย่างเนี่ยครับข้าวเหนียวมูนกับ
นะครับ ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวก็กล้วยหอม
อ๋อข้าวเหนียวมูนกับกล้วยหอม
ครับ
อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งคู่
ทั้งคู่อะครับ
ทั้งคู่นะครับ
ครับส่วนมากก็ถ้าเมื่อก่อนก็จะมี ลำแก้บนจะ
อื ม รามแก้บน
ใช่เมื่อก่อนลำแก้บนจะเยอะมาก
จะเป็นกรณีอะไรครับ
ก็ส่วนมากเขาจะบนถ้าสำเร็จเนี่ยเขาก็จะเอานางรำมาลำถวาย
ขายที่อะไรอย่างนี้ไหมนะ
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ความปรารถนาแต่ละคนที่เขาจะไม่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ ไม่เหมือนกัน แต่สำเร็จแล้วก็ต้องมาแก้
ใช่ครับ
นะครับนี่เป็นสัจจะ
ครับ ครับ
โอ้ขนลุกกันได้นะ เมื่อกี้ผมไปยืนตรงนี้ขนลุก
<laughs> อืม
ผมก็เลย ท่านหลวงพ่อต้องงดงามมากเลยนะ
อันนี้เพิ่
เพราะว่าปิดทอง
งลอกทองไป
อ๋อเหรอครับ
เมื่อ
อ๋อนี่แหละเป็นที่พึ่งของญาติโยมนะครับ
เมษาที่แล้ว
อาจารย์แล้วนี่คาถาอะไรฮะเหมือนกันนะ
เหมือนกันครับ
อ๋อ